นี่ฮะ ชาวดอยชาวดอยชอยดาวสวน
อีกหกร้อยเมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสอง ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสองแล้วขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสอง ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสอง
อุทยานแห่งชาติ ตากสินมหาราชนี่อยู่ขวามือนะครับ อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชอำเภอแม่สอดอีกห้าสิบสี่กิโลครับ แสงเก้าแบบ ไม่คมเลย ลงเขาแล้วทีนี้ ลงเขานี่ไม่ได้เลยนะ ไม่อยากจะพูดคำนั้น ใครที่เบรกแตกเป็นเรื่องเลย นะ ต่างประเทศก็จะทำที่สำหรับรถที่ว่าเอาไม่อยู่ขึ้นขึ้นเดินไปเลย ช่องอะไรช่องเบรกแตก
เบรกไม่อยู่
ตลาดมูเซอร์อยู่ข้างหน้าครับท่านผู้ชม ตลาด ดอยมูเซอร์โอ้โหพี่ก็วิ่งจิ๋วเลยน่ากลัวเว้ย
ชำนาญแล้วมั้ง
ไม่เกี่ยวประมาท ประมาทใช้ความเร็วสูง ว้าวว้าวว้าวน่ากลัวน่ากลัว พี่ก็วิ่งจิ๋วแล้วเราวิ่งตาม แค่ร้อยเดียวเราก็มึนตึ๊บแล้ว เราสงสารรถ สงสารรถ นี่ตลาดมูเซอร์เดี๋ยวก็ขากลับ
ทำให้เรามาจอดตรงนั้น
ขากลับเดี๋ยวเรามาจอดมูเซอร์ โอ้แม่เจ้าเอ้ยโค้ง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  แต่ว่ามันสามฝั่งละสามเลนนะหกเลนน่ะ นี่ตลาดมูเซอร์เหมือนกันอีกตลาดหนึ่ง
คนละฝั่ง
ตลาดมูเซอร์เดี๋ยวเรามาเที่ยวเนี่ย จะถ่ายวิดีโอ ข้างหน้าฮะมีการขยายผิวถนนนะครับต้องระวังนะครับผม หลุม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  โอ้โหตลาดถนนพังหมดแล้วนะก็กำลังเทคอนกรีตเห็นไหม อ่ากล้องเชิดนะครับผมไม่เวลาจับกล้องขอโทษทีนะฮะกล้องอาจจะเชิดผม ปรับไม่ทันนะอันตรายถ้าเราไปจับกล้องนะใช้ติดหน้ากระจกรถยนต์นะครับ นี่ เหลือเลนเดียวนะฮะอีกฝั่งเขากำลังเทคอนกรีตอยู่ รถใช้เยอะฮะ โอ้โหแม่เจ้าเชิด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  กล้องเชิด เฮิดเฮิดภาษาใต้ว่ากล้องเฮิด นี่ นี่
โอ้
โอ้แม่เจ้าเออ ขอโทษนะฮะกล้องเหิด ธรรมชาติธรรมชาติกล้องเหิด อืมกล้องเหิดกล้องเหิดธรรมชาติ ทุกคันใช้เกียร์ต่ำครับรถออโต้ก็มันปรับ เกียร์เองฮะ ยกเว้นว่าเราจะใช้ก็ได้ B มี B มี D D ลบ D บวก ถ้าลงเขาก็ B ลบอ่ะขึ้นเขาก็ B บวก D บวกฮะออโต้ของกิติเนี่ย แต่ไม่เคยใช้ครับเพราะว่า มันก็ปรับให้ตามอัตโนมัติตามเกียร์ครับ แต่ถ้าเป็นรถใจ เหยียบคลัตช์ <laughs> ไม่เปลี่ยนเกียร์ไม่รอดอะครับ
คลัตช์ไหม้เลย
อืมนี่ท่านผู้ชม ดูถนนก่อนนะท่านผู้ชมดูถนนก่อนอาจจะมีกลองแคลงกลองแคลงนะ
อันตรายทางลงเขาสอง
ลดความเร็วเขาบอกลดความเร็วเพราะรถเนี่ยมัน
ทางลงเขาสองกิโล
ลงเก่าแล้วนะ ก็อยู่ที่หกสิบนะครับเนี่ยดูอย่างเงี้ยดูว่าเร็วจริงๆหกสิบแล้วก็ สับสไลด์ ขวาที ขวา ทีซ้ายทีฮะดูแล้วเหมือนเร็ว จริงๆก็คือมันโค้งมากเกิน แต่ถ้าฝนตกนะแบบนี้ไม่ได้นะหกสิบก็น่ากลัวอยู่ ขึ้นเขาลงเขาระบบเบรกต้องดีนะฮะ นี่ นี่ยัง ได้เวลาใกล้ๆจะเปลี่ยนเบรกแล้วเหมือนกันกิตติอ่ะ เนี่ยท่านผู้ชมดู ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังครับ ขึ้นเขาลงเขาในระยะยาวครับ ช่วยเก็บนะนั่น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 เห็นไหมซ้ายอ่ะถ้าเคยใครเบรกแตกก็ให้ขึ้นไปทางนั้นแหละ นะถ้าเบรกแตกอ่ะ
เก็บไม่อยู่
ใช่ เขาไปที่เบรกรถอ่ะนั่นน่ะ ขึ้นไปอ่ะถ้าเกิดว่ามาเบรกแตกปู๊ก็ทำในต่างประเทศแล้วเดี๋ยวนี้ เบรกแตกปั๊บออกซ้ายเลยตวัดหัวออกซ้ายเลย รถอุบัติเหตุได้เยอะครับ
แล้วถ้ามันเบรกไม่อยู่มันพุ่งขึ้นไป
ไม่แล้วมันพอยุ่งก็ต้องยอมไม่เพิ่งขึ้นหรอกครับมันชะลอความชันอะ ว่าแต่ว่าขึ้นไปแล้วจะถอยหลังนะสิดูดูดูรถขึ้นมาชันมากเราดูรถสิบแปดล้อ รถตู้คอนเทนเนอร์หน่อยไหม คือความความชันเขาขี่ได้ช้าแค่นั้นแหละ อันนี้เราลงเขาอะท่านผู้ชม แม่สอดครับ ที่มันดังอือเพราะว่าระบบรอบมัน ช้า แล้วก็เราไม่ได้เร่งกันเร่งไงเร่งแตะเบรกอย่างเดียว ตาดูฮะท่านผู้ชม เสียดายมันย้อนแสงนะถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยอาจจะคมคมภาพ เอารองเท้าไปเพราะว่าไม่ได้ใส่กลัวมันไหลไปที่ เบรกเป็นเรื่องเลยแหละ ที่ผู้หญิงสุภาพสตรีชอบขับรถแล้วถอดรองเท้าส้นสูงออกอ่ะ ขับขับมันเบรกมันไหลไปใต้เบรกอันตราย อันนี้กำลังทำขยายผิวถนนผิวถนนใหม่ครับท่านผู้ชมเทคอนกรีต อันนี้ก็ถือว่าลงจากยอดเขาแล้วครับยอดเขา ช่องหยุดรถมีช่องหยุดรถนะนี่นี่นี่ช่องหยุดรถ
ห้าร้อยเมตรช่องอยู่รถฉุกเฉิน
ช่องหยุดรถฉุกเฉินนะหยุด
อีกหกร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสอง
หมายถึงว่ารถที่ว่า ฉุกเฉินคำว่าฉุกเฉินคือเบรกแตกนะเขาไปพูดตรงๆนะครับท่านผู้ชม นี่นั่นนั่นก็กำลังทำอยู่นั่นน่ะช่องหยุดรถฉุกเฉิน เบรกแตกก็ขึ้นไปนั่นเลย
ลอยขึ้นแล้วนั่น
<laughs> นั่นแหละ มันไม่ไปถึงหรอกมันขึ้นไม่ได้เพราะว่าเบรกแตกก็ไม่ได้เร่งกันเร่งนี่
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสอง
มันสูงสุดแล้วนั่นหรอก แต่ถ้าหลุดก็คือตกเหวดิ <laughs>
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสองอีกสี่กิโลเมตร
หูอื้อหมดแล้ว
หายเออละ จิบน้ำ
ตอนนี้ลงเขาฮะท่านผู้ชมลงเขา อำเภอแม่สอดยินดีต้อนรับผม
เพิ่งรู้ว่าจิบน้ำเย็นๆ
กดที่ปรับไป ตากแม่สอดนะครับ บ้านธงชัยอ่า ไม่ใช่ธงชัยผสมสิรินะ <laughs> ไม่ใช่ธงชัยดาราหนังนะ นี่ลงเขาขนาดลงเขานะ อย่างคดเคี้ยวเลือกโค้งอ่ะ สี่สี่โลถึง อ่ะไปรถต่อครับไปรถต่อกล้องกล้องสั่นสะเทือน ตัดเข้าเลนซ้ายจากขวาก็ต้องดูรถมาทางซ้ายด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่เราจะตัดเข้าเลนขวาก็ต้องดูขวาก่อนเนาะ ว่ามันเป็นทางโค้งเนาะ เผื่อว่าพลาดไม่พลาดก็ไม่เป็นไรฮะทุกคันใช้เกียร์ต่ำนี่ลงเขาฮะ อำเภอแม่สอดฮะไปอำเภอแม่สอดไปอำเภออุ้มผางก็ต้องมาทางนี้ครับ อุ้มผางที่อยู่ไกลกว่านะแม่สอดถึงก่อน วันนี้ลงเขาอยู่ฮะ นี่
อีกแปดร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสอง
นี่ส่งไม่ได้แล้วครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเขาทำผิวถนนใหม่ ปรับผิวถนนหน่อยเราก็ต้องไปฝั่งขวาแล้วตรงไม่ได้นะ จี พี เอส นะ <laughs> นิดหนึ่งนะช่วงนี้ ครับเป็นทางรถสวนได้แล้วอ่ะ ฝั่งซ้ายนี่กำลังทำผิวถนนใหม่ เทพื้นใหม่
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสอง ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสองอีกสามสิบห้ากิโลเมตร
ถนนหมายเลขหนึ่งสองครับ ตรงนี้ก็จะลงเขา ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นตอนนี้ลงตลอดนะครับ โอ้แม่เจ้าโดดครับนี่
จึงจึง
ตอนนี้อยู่ด่านตรวจนะฮะ ด่านตรวจ ห้วย ห้วยอะไรห้วย ยะอุอ่ะ ห้วยยะอุอ่ะ บ้านพะกา พะกา อ๋อสิบสามนาทีแล้วอ้าวตัดก่อน